สวัสดีครับ ครูหน่อยคนเลี้ยงงัวครับพี่น้องครับ มาพบพ้อกันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับเนาะนะครับ วันนี้มาเบิ่งงัวอยู่ข้างบ้านพี่น้องนะครับ เป็นวัวของคุณพ่อสงบ ทับศรีรักษ์นะครับ นี่ก็เบิ่งลูกสาว วันนี้จะพาเบิ่งลูกสาวอ็อกฟอร์ดครับนะครับ แม่นี่นะครับ แม่นี่นี่เป็นแม่ที่เพิ่นซื้อมานะครับ ตัวนี้ตอนนั้นเพิ่นซื้อมา อาจจะจำไม่ผิดประมาณ 160,000 ครับพี่น้องนะครับ ในช่วงที่ราคาพีคๆ นะครับเนาะ ราคาสูงๆ นะครับ ตอนนั้นก็ถือว่า โอ้ ตัวใหญ่พี่น้องนะครับ ตัวใหญ่โครงสร้างใหญ่ครับนะครับ ตัวนี้นะครับเนาะ เนี่ยนี่นะครับ ตอนเพิ่นซื้อมาใหม่ๆ ก็โอ้ สุดยอดพี่น้องนะครับ แต่ว่ามันก็ตามด้วยราคาแหละเนาะนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ช่วงนี้ราคางัวก็จั่งว่าแหละครับนะครับ ก็ต้องทำใจเนาะนะครับ แต่ว่าเราบ่ได้โฟกัสหม่องหั้นพี่น้อง วันนี้นะครับ นี่ครับ สิพามาเบิ่งลูกของมันพี่น้องนะครับ นี่ตัวนี้ครับ ลูกสาวบักอ็อกฟอร์ดนะครับ นี่น้องนะครับ ลูกสาวอ็อกฟอร์ด ก็ถือว่าเป็นงัวที่ เดี๋ยวผมอ้อมไปฝั่งนี้หน่อยหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าเป็นงัวที่เป็นลูกสาวนะครับ เป็นลูกของอ็อกฟอร์ดตัวแรกนะครับ ที่อยู่แถวๆ นี้นะครับเนาะ แถวนี้บ่ค่อยมีลูกอ็อกฟอร์ดนะครับ นี่ฮะ ลูกอ็อกฟอร์ด หน่วยก้านดีพี่น้องนะครับ หน่วยก้านดีนะครับ อันนี้ครับ หน่วยก้านใช้ได้เลยครับพี่น้องนะครับ แม่ก็ใหญ่นะครับ พ่อก็ใหญ่นะครับ ก็คิดว่าก็น่าจะใหญ่พี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับเนาะนะครับ หูนี่ โอ้ พี่น้องนะครับ ตาคมดีพี่น้องนะครับ นี่ครับ ลูกสาวอ็อกฟอร์ดนะครับ เพิ่นผสมแยกเพศไว้ เพิ่นว่าจั่งซั้นนะครับ นี่ฮะ งามพี่น้องนะครับ เพิ่นก็ลงทุนนะครับเนาะนะครับ ผสมแยกเพศก็แพงพอสมควรนะครับ ลงทุนนะครับ ผสมแยกเพศได้ตัวเมียนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ตัวนี้นะฮะ ได้ตามที่ต้องการนะครับ นี่ครับ มุงทายืนเพิ่นพี่น้องนะครับ งามคักนะฮะ แต่สวรรค์ตัวนี้นะครับ แม่ก็โครงสร้างดีนะครับ เลือดสูงนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นเลือดร้อยนะครับ แต่ว่าเลือดสูงนะครับ พ่อก็บ่ต้องพูดถึงนะพี่น้องนะครับ อ็อกฟอร์ดก็เลือดร้อยนะครับ พ่อพันธุ์ดังอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่า งามพี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับเนาะนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับพามาเบิ่งลูกสาวอ็อกฟอร์ดพี่น้องนะครับ หน่วยก้านดีนะครับ สีก็ค่อนข้างดีนะครับ แข้งขานะครับ ใช้ได้นะครับ นี่ครับ ตามภาพเลยพี่น้องนะครับ โอเคนะครับ ประกอบการตัดสินใจเนาะนะครับ เพื่อผู้ใดอยากเอา พ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ มาผสมนะครับก็เบิ่งโครงสร้างนะครับ เบิ่งหน่วยก้านมันนะครับก็ถือว่าใช้ได้ครับพี่น้องนะครับ เหมาะกับการเอาไปพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์นะครับเนาะนะครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมคนหน่อยคนง่วนะครับฝากพี่ฝากน้องมาเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ